สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องหัวข้อวิธีสังเกตตัวเองตอนตั้งครรภ์ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าจี้ตั้งครรภ์ได้ 15 วีคแล้วนะคะ ตื่นเต้นนะบอกไม่ถูก คือครั้งแรกตอนที่ ยังไม่รู้ว่าตั้งครรภ์อะ พฤติกรรมของตัวเองเปลี่ยนไปไหมนะคะค่อนข้างเปลี่ยนสำหรับจี้นะคะ เพราะว่าตอน 2 เดือนแรกอะ คือกินอะไรไม่ได้เลยหิวมาก แต่ว่ากินไม่ได้ จะกินได้อย่างเดียวคือมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็พวก ผลไม้เท่านั้นนะคะ ก็คืออันนั้นคือจะกินอย่างเดียวหิวอย่างเดียวงองแงค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็จะกินข้าวไม่ได้ ข้าวนี่คือ กินแล้วอ้วกอ่ะ กินแล้วทรมาน กินแล้วแบบผะอืดผะอม เป็นอาการเหมือนกรดไหลย้อนนะคะ เหมือนแบบมันอยากกินมากเลยอะพอกินไปแล้วมันกินไม่ได้ แล้วก็แบบ ทิ้งไว้แบบนั้นประมาณเป็นอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ ก็ถามตัวเองว่าเป็นอะไร แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบกินเหล้าหนักมาก กินเบียร์หนักมาก ปาร์ตี้หนักมาก แล้วก็แบบพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ เราก็เลยมองตัวเองว่าอาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราไปเที่ยวกลางคืนแล้วก็กลับมา แล้วก็แบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็สังเกตพฤติกรรมของแฟนเราเหมือนกันนะคะ ก็มีอาการเบื่ออาหารนะคะ ปกติเป็นคนกินเยอะมากนะคะ ก็จะเบื่ออาหารไม่กินเลย แล้วก็ไม่หิวเลยอะเขาเป็นคนที่แบบจากเมื่อก่อนกินแบบเยอะมากอะไรเงี้ย พอตอนประมาณ2 เดือนที่เราท้องอะแฟนเราแบบไม่หิวเลย ไม่รู้สึกหิว แล้วก็ไม่เห็นเขากินอะไรเลย เขากินไม่ลง พอเขากินเขาก็ไปอ้วกอะไรเงี้ย บางวันเขาก็จะแบบตื่นมาเขาก็อ้วก บางวันตื่นมาเขาก็แบบเหม็นขี้หน้าเราอะไรเงี้ย แต่จี้ก็เหม็นขี้หน้าแฟนเหมือนกันนะคะ มีช่วงแรกๆก็จะเป็น feel แบบว่าเหม็นขี้หน้า ไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากนอนด้วย ไม่อยากเจอ ไม่อยากแค่เห็นหน้าแล้วมันแบบคลื่นไส้อะเห็นหน้าแล้วมันหงุดหงิดอะจนแบบว่าแยกกันนอนเถอะอะไรเงี้ย เราก็จะแยกกันนอนระหว่างบ้าน <laughs> เขาก็อยู่อีกบ้านหลังนึง เราก็อยู่อีกบ้านหลังนึงนะคะ ก็แยกกันนอน ก็คือเจอกันปกติอะไรเงี้ย แต่วันไหนเยอะเกินไปเราก็จะแบบ ห่างกันเถอะ ไม่อยากเจอ ไม่อยากเห็นหน้าอะไรเงี้ย พฤติกรรมนะคะ ก็มีมันเปลี่ยนบ้างก็จะเป็นแบบ ฉี่บ่อยนะคะ วันนั้นน่ะ สังเกตตัวเอง ปกติตัวเองอาจจะฉี่ตอนก่อนนอน แล้วก็ระหว่างหลับประมาณ2ครั้งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนั้นน่ะคือฉี่แบบ ทุก10นาที ทุก15นาที คือจี้ไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่จนแบบ จนจี้บอกแฟนว่าเฮ้ยเธอเขาฉี่จนแบบเขาไม่ไหวแล้วนะ เขาง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีก็ร้องไห้ ฮอร์โมนทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยจ้ะ จากเป็นคนที่แบบเข้มแข็งปากจัด คือตอนนั้นคือเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนแบบแค่ฉี่บ่อยก็ร้องไห้แล้วอะ งงป้างง ก็เลยแบบ ร่างกายแปลกๆแล้วบอกแฟนว่าตัวเองเขาฉี่บ่อยเขาร้องไห้นะอะไรเงี้ย คือเขาร้องออกมาเลยเว้ย แฟนก็แบบโอ้โอ้แฟนก็แบบน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แฟนก็แบบมากอดอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกดีแล้วเราก็ คืองง ก็คือหายร้องเลย หยุดร้องเลยงงมาก ร้องอะไร แล้วเราก็แบบกูเป็นอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แค่บางทีแฟนแบบเมินใส่อะ แล้วก็แบบ อ่อนไหวแล้วแบบเป็นอะไร ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย แบบ อ่อนแอค่อนข้างที่อ่อนแอฮอร์โมนเปลี่ยนบ่อย แล้วเราก็เลยแบบ ไปบอกแม่ว่าเฮ้ยแม่เนี่ยประจำเดือนไม่มานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็บอกตรวจไหมเราก็แบบเฮ้ยไม่กล้าตรวจอ่ะไม่กล้าตรวจเราไม่ยังไม่อยากตรวจอ่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องรับกับความรู้สึกแบบนั้นยังไงอ่ะถ้าเราท้องขึ้นมาเราจะรู้สึกยังไงแล้วถ้าเราไม่ท้องเราจะเป็นอะไรหรือคือมันในหัวมันแบบมันคิดเยอะมากอ่ะคือแบบ ไม่รู้อ่ะคือแบบเรายังไม่ตั้งตัวอะไรทั้งนั้นอ่ะแต่แบบ เขามาแล้วเราก็ต้องรับไว้อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่แบบว่าถ้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่คือด้วยความที่แบบเราไม่เคยรู้สึกแบบนั้นไงเราก็เลยโอเคแม่เดี๋ยวเรา ลองตรวจดูนะอะไรเงี้ยก็คือทิ้งระยะไว้ประมาณแบบ ประจำเดือนจี้เลื่อนประมาณเกือบเดือนนะคะ แต่หลายคนก็ยังสงสัยใช่ไหมว่าโอ๊ยเป็นเดือนทำไมไม่ตรวจเพราะว่าช่วงก่อนจี้2 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยจี้กินยาคุมแล้วจี้ก็แบบเหมือนลืมกินอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นก็ประจำเดือนก็เลื่อนมาแบบเป็น2 เดือน1 เดือนคือ มันมาแบบไม่ปกติไงแล้วครั้งนี้จี้ก็คิดว่ามันก็ไม่คงแบบไม่ปกติมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ต้องตรวจหรอกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา แฟนก็แบบแรกๆแฟนก็พูดว่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาหลังๆแฟนเริ่มแบบว่า ตัวเองท้องแล้วแหละตัวเองท้องแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยตัวเองจริงเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบ ถึงเวลาต้องตรวจก็ต้องตรวจว่าอะไรเงี้ย2 ขีดเลยอ่ะพอตรวจปุ๊บแบบ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจเป็นความรู้สึกที่แบบ คือร้องไห้เลยเว้ยแบบแม่ก็ร้องไห้แม่แบบเฮ้ยฉันจะเป็นยายแล้วหรออะไรเงี้ยจี้ก็ร้องไห้ว่าแบบ เฮ้ยกลัวดูแลเขาไม่ดีอ่ะตอนนั้นคิดไปแล้วนะว่าแบบเฮ้ยกลัวดูแลเขาไม่ดีอ่ะจะเป็นแม่คนแล้วหรอ คือแบบ ในหัวนี่เต็มเลยนะว่าแบบต้องร้องไห้หรือดีใจว่าหรือยังไงว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละแม่ก็ทุกคนก็รู้ในบ้านก็รู้พี่เลี้ยงก็แบบดีใจแม่ก็ดีใจ แฟนก็ดีใจเราก็ดีใจ แล้วเราก็ ไปฝากครรภ์กับคุณหมอเลย หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับแม่แม่มือใหม่นะคะหรือว่าคนที่กำลังจะวางแผนมีน้องนะคะไม่มากก็น้อยนะคะขอให้คลิปนี้เป็น ประสบการณ์ของจี้แล้วกันแล้วก็เป็น memory ของจี้ด้วยแล้วกันแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะกันนะคะหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย